สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ ตื่นขึ้นมาเช้านี้นะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสนะคะทำกิจการอะไรประการใดขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศตอนเช้าหลังเลิกงานค่ะ คนชอบกล้องนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ไลฟ์สดค่ะ เซลฟี่ค่ะ บรรยากาศค่ะลานจอดรถนะคะ บรรยากาศนี่คือลานจอดรถค่ะ อยู่หน้าตึกที่ทำงานนะคะ วันนี้อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยค่ะ อุณหภูมิค่ะ ติดบวก 17 องศาค่ะ บรรยากาศอากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ สวมเสื้อบางๆเพื่อรับวิตามินดีนะคะ มานะคะ มาชมความสวยงามบรรยากาศอยู่บนขั้วโลกเหนือดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ อากาศเย็นสบายๆค่ะ ชนชอบกล้องนะคะ ก็ไลฟ์สดก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศมารับ คลอโรฟิลค่ะ ตอนเช้าความสดชื่นแจ่มใสบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่หน้าที่ทำงานนี่แหละค่ะลานจอดรถรถลาจอดเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ความสวยงามตอนเช้าๆนะคะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องค่ะ ชอบไลฟ์สดค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนสิคะ มาเช็คสุขภาพร่างกายค่ะ หน้าตาสดชื่นแจ่มใสมีออร่าค่ะ หุ่นดีหุ่นสวยเลิศค่ะ อยากหุ่นดีหุ่นสวยก็ต้องออกกำลังกายนะคะ คนน่ารักน่ารักค่ะ แจกรอยยิ้มนะคะ รักไหมคะ รักก็แจกหัวใจรัวๆให้หน่อยค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ อากาศเย็นสบายสบายลมพัดเย็นสบายสบายชมธรรมชาติค่ะ พาเดินชมธรรมชาติก่อนกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ บรรยากาศของคนเลิกงานตอนเช้านะคะ ดูนะคะบรรยากาศค่ะ ถนนก็สะอาดสะอ้านนะคะ เนี่ยบรรยากาศนะคะตรงนี้ก็คือทางที่จะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ อยู่ตรงตึกที่ทำงานนะคะ บรรยากาศค่ะ สดชื่นแจ่มใสตอนเช้าๆค่ะ มารับคลอโรฟิลไปด้วยกันจากสีเขียวของต้นไม้ค่ะ รับคลอโรฟิลรับก๊าซออกซิเจนตอนเช้านะคะ เติมพลังค่ะ ให้ปอดค่ะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สดชื่นแจ่มใสค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ แจกรอยยิ้มสิคะ ส่งจูบด้วยค่ะ มาบรรยากาศตอนเช้าๆมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่นแจ่มใสค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ พระอาทิตย์ทอแสง อุณหภูมิ 17 องศาค่ะ ตรงนี้คือลานจอดรถนะคะ ตรงนี้คือตึกที่ทำงาน เราสามารถลงมาข้างล่างมาออกตรงประตูข้างล่างนี้นะคะ อยู่ข้างบนก็เป็นตึกที่ทำงานค่ะ บรรยากาศค่ะ เย็นสบายสบาย ตอนเช้าๆค่ะ น้องนาวเป็นคนชอบนะคะ ชอบสีชมพูค่ะ สีสันสดสวยเลิศค่ะ สีชมพูค่ะ สีแห่งความรักค่ะ สีแห่งความสวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ รักตัวเองค่ะ เติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนที่เราจะไปเติมให้คนอื่นสิคะ ในเมื่อเราเติมพลังบวกให้เต็มที่ เราก็สามารถไปเติมพลังบวกให้คนอื่นได้ค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนเช้าๆ รับวิตามินดีตอนเช้าด้วย รับก๊าซออกซิเจนตอนเช้าไปด้วยกันค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ดูการจราจร รถลาแล่นไปมาสะดวกสบายมากเลยนะคะ อยู่หน้าตึกที่ทำงานนี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะ รับออกซิเจนแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เติมพลังบวกให้ตัวเองแล้วค่ะ สดชื่นแจ่มใสแล้วนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ อย่าลืมแจกความรักให้กันและกันละค่ะ เติมพลังบวกให้ซึ่งกันและกัน แจกรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี เฮงเฮง รวยรวย ปังปังจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สดชื่นแจ่มใส เจริญรุ่งเรืองตลอดตลอดไปค่ะ สาธุ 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 รักนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงวันละนิดจิตแจ่มใส คิดถึงนานๆ รักกันตลอดไปค่ะ